โอ้ยมะนาว คุณเลิกบ่นสักทีได้ไหมบ่นอยู่นั่นแหละบ่นจนผมจะเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ยคุณจะออกไปไหนคุณก็ไปนะไป เฮ้ย
น้อยฟีฟ่านี่คุณกล้าไล่ฉันใช่ไหม ได้คุณเชื่อไหมถ้าฉันก้าวขาออกจากบ้านหลังนี้ไปฉันจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีก
คุณก็ออกไปเลยสิผมขวางคุณไว้ที่ไหน คุณออกไปจากชีวิตของผมเนี่ยยิ่งไกลยิ่งดีจะได้ไม่ต้องมีใครมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของผมอีก
ใช่แล้ว เธอควรรีบออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ วันวันอัตบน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 ยังกับฟีฟ่าเป็นลูกเธอฉันเป็นแม่ฉันยังไม่บ่นเขาขนาดนี้เลย ข้าวของเครื่องใช้ของเธอฉันเก็บมาให้หมดเลย เอาออกไปเลยแล้วรีบออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ
แม่คะ
ออกไปไงฉันบอกให้ออกไปออกไปสิออกไปออกไปสิ
แม่คะ แม่
สมน้ำหน้า
แม่คะ หนูไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะคะ
ไม่ต้องมาพูดมาก ฉันบอกให้เธอออกไปก็ออกไป ไป ออกไปไปสิ
แม่คะ ที่หนูพูดไป หนูก็ไม่ได้อยากออกจากบ้านหลังนี้จริงๆหรอกนะคะ หนูก็แค่พูดขู่ฟีฟ่าเขาก็แค่นั้นเอง ถ้าหนูออกจากบ้านไปแล้ว แล้วลูกของเราจะทำยังไงล่ะคะ
ลูกก็ไม่ใช่ของเธอคนเดียวสักหน่อย ฟีฟ่าเป็นพ่อยังไงเขาก็ต้องใส่ใจลูก ก็จะไม่สนใจไม่ใส่ใจลูกได้ไง อีกอย่าง ฟีฟ่าเขาก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบอยู่นะ ไปเถอะ
แม่คะ แต่ว่า หนูไม่มีเพื่อนไม่มีญาติพี่น้องที่อยู่แถวนี้เลยนะคะ ถ้าหนูจะกลับบ้าน บ้านของหนูก็อยู่ไกลจากที่นี่มาก หนูไม่มีที่ไปค่ะแม่
มะนาวเจ้าเด็กโง่ ก็เพราะเธอเป็นแบบนี้ไง ฟีฟ่ามันรู้ว่าเธอไม่มีที่ไปมันถึงกล้าพูดกับเธอแบบนี้ จริงๆ ฟีฟ่าเขาก็ไม่ได้แย่นะ ก็แค่เป็นคนปากร้ายใจดี แต่เขาก็รักครอบครัวนะ ส่วนเรื่องลูก เธอไม่ต้องห่วงไปหรอกนะ ฟีฟ่าก็ต้องดูแลลูกอย่างดีที่สุดแหละ แล้วตอนนี้ แม่ก็วางโปรแกรมของเราไว้เรียบร้อยแล้ว เธอชอบกินชาบูไม่ใช่เหรอ แม่จะพาเธอไปกินชาบูเจ้าที่อร่อยที่สุด หลังจากนั้นเราก็จะไปช้อปปิ้งกันให้กระจายไปเลย แล้วคืนนี้เราก็จะไปนอนโรงแรม5 ดาว พักผ่อนกันให้สบายใจและมีความสุข พรุ่งนี้เช้า แม่ก็วางแผนท่องเที่ยว หนูอยากไปไหนอะทะเล น้ำตก หรือภูเขา เที่ยวกันให้สุขๆไปเลย เสร็จแล้วค่อยกลับบ้าน นี่ แม่เตรียมมาแล้ว บัตรประชาชน สายชาร์จแบต เสื้อผ้า และเครื่องสำอาง พร้อมไหม ไปกันเถอะ
เออแม่คะ
อะไรอีกล่ะ
แต่ว่า หนูไม่วางใจให้ฟีฟ่าเขาดูแลลูกคนเดียวอะค่ะ
จริงๆ แล้วปล่อยลูกอยู่กับฟีฟ่าเองสองคนก็ดีเหมือนกันนะ มันมีข้อดีตั้งหลายอย่าง
มีข้อดีอะไรเหรอคะ
ข้อแรก ลูกอยู่กับฟีฟ่า มันจะออกไปไหนได้ ปกติ ชอบออกไปดื่มกินเที่ยวกับเพื่อนกลับดึกดึกดื่นดื่นนักไม่ใช่เหรอ ตอนนี้มีลูกอยู่ด้วย มันออกบ้านไม่ได้หรอ <laughs> แล้วก็ข้อสอง ฟีฟ่าจะได้ลิ้มรสในการเลี้ยงลูกเองซะบ้าง จะได้รู้รสชาติในการที่แม่ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวอะมันเหนื่อยยากขนาดไหน ฉันอยากจะรู้นะ ง่ายเหมือนที่ปากมันพูดหรือเปล่า เอาโทรศัพท์ออกมา แล้วก็ปิดเครื่องซะด้วย
ปิดเครื่องโทรศัพท์ทำไมเหรอคะ
มะนาว บอกให้ปิดก็ปิดเถอะนะ เราจะปิดเครื่องไว้สัก2 วัน ให้ฟีฟ่ามันได้สำนึกซะบ้าง ถ้ามันยังไม่ยอมสำนึก เราก็ไม่ต้องกลับบ้านไง
อืม
เอาปิดสิ
อ๋อ ค่ะ
เราไปกินชาบูกันเถอะ พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ไปกันเถอะ <laughs> กินอะไรดีบ้างจะสั่งอะไรบ้างสั่งอะไรบ้าง
สามชั้นค่ะ
เอากุ้งไหมกุ้ง
กินค่ะ
นี่ที่นั่นน่ะน้ำซุปอร่อย
แม่คะ ถ้าเกิดว่าพวกเราไม่อยู่บ้านหลายวันแบบนี้ แล้วบ้านของเราจะเป็นยังไงเหรอคะ ฟีฟ่าเขาจะทำงานบ้าน เลี้ยงลูกคนเดียวไหวเหรอคะ
ก็ดีนะสิ จะได้รู้ซะบ้างว่าชีวิตที่ขาดเมียมันเป็นยังไง <laughs> สะใจพิลึก ปกติ เธอก็เป็นคนทำงานบ้านตั้งแต่เช้ายันเย็นเหนื่อยสายตัวแทบขาด ก็มีแต่ไอ้ฟีฟ่านั่นแหละที่มันคิดว่าเธอนอนอยู่บ้านอย่างสบายใจไม่ทำอะไรเลย โอ้ยอย่าไปใส่ใจมันเลย รีบกินรีบกินนี่อยากกินอะไรสั่งเต็มที่เลย แม่ขอบอกนะน้ำซุปที่นี่อร่อยสุดยอด
ค่ะแม่
อุ้ยนี่นี่นี่สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว <laughs> แม่ตักให้นะ นี่จ้ะ กินเยอะๆกินเยอะๆ
แม่คะ กุ้งแบบนี้ฟีฟ่ากับลูกชอบกินมากๆเลยนะคะ งั้นถ้าเรากินอิ่มแล้วเราสั่งกลับบ้านให้พวกเขาชุดหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
มะนาวมะนาวมะนาว เธอคิดถึงแต่ลูกคิดถึงแต่สามี จนลืมคิดถึงตัวเองแล้วนะ ผู้หญิงเรา มันก็ต้องคิดถึงตัวเองบ้าง เธออย่าไปใส่ใจลูกอย่าไปใส่ใจสามีจนมากเกินไป ก็เพราะแบบนี้ไง ฟีฟ่ามันถึงย่ามใจ ละเลยเธอไม่เห็นใจเธอ เอาเถอะ ไม่ต้องไปสนใจละแล้วก็ไม่ต้องไปคิดถึงมันตอนนี้ด้วย เอาเป็นว่า เรารีบกินให้เสร็จ แล้วก็ไปช้อปปิ้งกันดีกว่า ฉัน เตัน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 แม่ขโมยบัตรเครดิตของไอ้เจ้าฟีฟ่ามันมาด้วย เรากินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันให้เพลิดเพลินไปเลย อยากจะรู้จัง ว่าตอนที่ไอ้ฟีฟ่ามันได้รับบิล มันจะทำหน้ายังไง <laughs> ยิ่งคิดก็ยิ่งสนุกนี่ออกบ้านมาทั้งทีอ่ะสะดุดสุดเหวี่ยงไปเลยลูก ไม่สุดไม่กลับ โอเค กิน <laughs> นี่แม่บอกหรือยังว่าน้ำซุปหม่าล่าที่นี่ก็สุดยอดมากเลยนะแม่มากินกับเพื่อนบ่อยๆจ้ะ
โอ้ย ทำไมทำงานบ้านมันเหนื่อยขนาดนี้เนี่ย ลูกอย่าเพิ่งร้องสิรอพ่อถูพื้นก่อนนะ โทรหาแม่ดีกว่าเว้ย แม่แม่อยู่ไหนแม่ เอ้าทำไมแม่ถึงปิดเครื่องเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมะนาวเขาถึงปิดเครื่องใส่ผมเนี่ย เฮ้ยปกติทะเลาะกันมะนาวไม่เคยปิดเครื่องเลยนี่ มะนาวคุณอยู่ไหนเนี่ยคุณรีบกลับมาได้แล้วชีวิตของผม ขาดคุณไม่ได้จริงๆ ลูกอย่าเพิ่งร้องดิ